สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงเจริญมาอีกแล้ววันนี้พบกัน <laughs> เฮ้ย เอฟ ซี ลุงเจริญมากดเพิ่มใหม่เยอะแยะเลย เอฟ ซี ลุงเจริญมากดติดตามลุงเจริญ ลุงเจริญก็ เอ๊ะตอนแรกลุงเจริญว่า subscribe ลุงเจริญมันหายไปทีละห้าทีละสิบทีละห้าทีละสิบนึกว่า นึกว่า เอฟ ซี ลุงเจริญเลิกติดตามแล้วเออลุงเจริญก็เอ้ยเสียใจ <laughs> แอบมานั่งร้องไห้ที่ไหนได้มันเขาบอกว่ามันผิดกฎของ YouTube นะลุงเจริญถ้ามีใครกด subscribe ลุงเจริญนะ เม้นมาบอกลุงเจริญด้วยว่ากด subscribe แล้วนะคะ กดติดตามแล้วนะคะ กดติดตามแล้วนะครับเนี่ย เอฟ ซี ลุงเจริญมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเยอะแยะที่ว่าชอบลุงเจริญลุงเจริญพูดดีจังเลยเอออยากฟังเป็นความรู้ประดับ เป็นความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ความรู้ก็ลุงเจริญก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ลุงเจริญทุกทุกคนนะครับเออมันก็ไม่มีอะไรเนาะลุงเจริญก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ข่าวลุงพลก็ ข่าวลุงพลก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องรอลุงพลกลับมาปู่มหามณีก็ไป <laughs> ไปโน่นหน่อยไปไป กกอกสองวันลุงก็เจริญดูดูดูติดตามบางทีไลฟ์สดลุงเจริญก็ดูไม่ได้หมดอ่ะต้องมาหาดูสรุปดูอะไรเพราะลุงเจริญต้องทำงานด้วยเออแล้วก็ลุงมงคลอ่ะลุงมงคลก็พูดดีเออลุงมงคลนี่ก็เป็นเป็นคน เป็นคนอัธยาศัยดีอ่ะอืมแกจะเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนที่ลุงเจริญเคยพูดอ่ะเปลี่ยนมิตรมาเป็นศัตรูใครที่มาคอมเมนต์ด่าอะไรนะ <laughs> เอากลายมาเป็นขาประจำอะไรหมดก็พูดสนุกอะแกมีเทคนิคพูดแต่ลุงเจริญไม่มีเทคนิคอะไรเลยพูดพูดกับ เอฟ ซี อ่ะลุงเจริญก็พูดตรงๆอ่ะพูดกับ พูดก็ไม่เก่งอ่ะพูดติดติดขาดขาดงกงึกงักงักงกงกงักมี เอฟ ซี บอกโอ้ยลุงเจริญทำไมไม่พูดเหมือนเข้มแข็งเหมือนลุงพลเออเหมือนลุงมงคลลุงมงคลพูดเข้มแข็งมากฉะฉานมากพูดสนุกน่ารัก ลุงเจริญก็เพิ่งลงคลิปอ่ะอยากจะพูดอยากจะพูดเก่งนะไอ้นะในอนาคตอาจจะไม่แน่นะครับ <laughs> แต่พูดถึงปู่มหามณีนี่นะเออแกนี่เป็นคนสุดยอดนะแกเป็นคนจริงนะโผงผางอะไรเนี่ยด่าโผงผางนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งพูดว่าโอ้โหพูดเหมือนเอาจริงเอาจังนะ แต่ลึกๆแล้วปู่มหามณีนี่เป็นคนใจดีนะครับเป็นคนมีเหตุผลนะ เป็นคนโกรธใครไม่เป็นนะเออโกรธใครไม่เป็นลุงเจริญรู้เลยเจอมาเยอะคนอย่างเงี้ย ถ้าเจอคนแบบนี้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแค่เราคุยดีกับเขาเรายอมรับผิดแกเป็นคนจริงไงพูดอะไรก็ยอมรับจริงก็ยอมขอโทษยอมกราบยอมขอโทษอะไรเนี่ย นี่คือคนจริงครับไม่กลัวเสียหน้าไม่กลัวอายไม่กลัวเสียศักดิ์ศรี สุดยอดสุดยอดคนนะมหามุนีนะ อืม ปู่มหามณีเนี่ยสุดยอดคนลุงเจริญเจอมาเคยเจอมาคนประเภทนี้นะแต่ถ้าคน แต่ถ้าคนด่าอะไรก็ไม่โกรธอะไรก็นั่นนี่นั่นนะเออเขาเรียกว่าคน มันลุงเจริญไม่ไม่จะไม่เปรียบเทียบกับ เอฟ ซี ของลุงมงคลหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับกกอกเนาะขอเปรียบเทียบกับคนข้างนอกกันนะถ้าคนใจเย็นงี้เขาเรียกว่าคนเลือดเย็นเลือดเย็นอ่าสามารถสามารถอ่าทำร้ายชีวิตคนทำร้ายคนโดยที่ไม่โกรธไม่เกลียด เหมือนมือเหมือนมือปืนรับจ้างเงี้ยเออเหมือนไอ้ฆ่าต่อเนื่องเงี้ยเออฆ่าต่อเนื่องห้าหกศพฆ่าหมอนวดอะไรเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าคนเลือดเย็นฆ่าโดยฆ่าโดยไม่ต้องโกรธไม่ต้องอะไรนะครับอืมอย่างฆ่าหันศพอะไรเนี่ยแต่อย่างปู่มหามุนีหรือคนคนแบบนี้ เป็นคนจริงใจมีอะไรระบายออกมาทันทีเลยโป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างแต่ไม่โกรธไม่อาฆาตและมีแต่ความหวังดีเข้าไปบ้านบุ เข้าไปที่บ้านกกอกอ่ะปู่มหามุนีเพื่อจะเพื่อจะให้คนบ้านกกอกสามัคคีกันอย่าแตกแยกกันเออ แล้วไปช่วยเหลือลุงพลเออเนี่ยไปชี้แนะลุงพล แล้วก็ไป น่ะมันตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดไอ้กำลังอะไรนะไลฟ์สดไอ้ ที่ไหว้พญานาคอะลุงเจริญก็ไม่ได้ดูต้องมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวกลับไปดูนะ ลุงเจริญก็ไม่ได้ดูละเอียดอะไรมากมายก็พูดรวมคร่าวๆอ่ะพูดรวมคร่าวๆอ่ะปู่มหามณีนี่คือคือว่าสุดยอดคนนะครับ แกเป็นคนมั่นใจ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โหมั่นใจมากเลย <laughs> ดูหน้าตาดูอะไรบุคลิกแกก็โอ้โห อย่างนั้นอ่ะแต่ว่ามั่นใจสามารถสามารถสามารถพูด ปรับความเข้าใจได้ทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครระดับไหน <laughs> ระดับไหนปู่มหามันมีเอาอยู่หมดเออเนี่ยลุงเจริญประทับใจอยากจะเป็นคน ลุงเจริญอยากจะเป็นคนกล้าแสดงออกแบบนี้ลุงเจริญก็ทำไม่ได้สักทีเลยเห็นคนที่ว่ากล้าแสดงออกเออเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเงี้ยลุงเจริญอยากกล้าแสดงออกแบบนี้แต่มันทำไม่ได้อ่ะ <laughs> มันเป็นบุคลิกของใครของมันก็แล้วกันเนาะ ลุงเจริญก็เป็นคนแบบเนี้ยอย่างเหตุเหตุเหตุการณ์อันนี้ลุงลุงเจริญจะขอไม่ขอร่วม อะไรนะเรื่องลุงพลนะเนาะเรื่องลุงพลนี่ก็คนพูดเยอะ คนอันนี้คนที่มีความรู้มากกว่าลุงเจริญอ่ะรู้รายละเอียดติดตามมากกว่าเจริญลุงเจริญเนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นแสดงอะไรไปเยอะทนายตั้มทนายสมเกียรติทนายเนี่ยเขาก็แสดงความคิด ความคิดเห็นที่ว่าลุงพลน่ะ ผิดหรือถูกอะไรไม่ดีหรือไม่ดีแต่ลุงเจริญจะขอพูดในมุมที่ว่า ปู่มหามณีเนี่ยที่ไปช่วยลุง ลุงพลเนี่ยไปช่วย ที่ไปรอลุงพลตั้งสองวันมั้งสองสองวันสองคืนเนาะ ประมาณนั้นนะลุงเจริญก็ เออลุงเจริญยังไงอ่ะมันก็คือ ความเดือดร้อนของคนคนหนึ่งเนี่ยมันมันคนมันมองต่างมุมกันหลายคนนะครับต่างคนต่างมองต่างมุมต่างนู่นต่างนี่นะ แต่ปู่มหามุนีแกเป็นกลางไงแกยืนกลางแกไม่ว่าฝ่ายไหนไงขนาดมาด่าแกแกก็พูดไปอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวแกถ้ามาขอโทษมาอะไรกันก็หายกันไปเชื่อเถอะร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอย่างเงี้ยเออคนอย่างเงี้ยใจดีปากร้ายใจดีเนี่ย คนอย่างนี้เขาเรียกคนปากร้ายใจดีลุงเจริญไม่กลัวหรอกคนมันเดียวธรรมดามาฟ้องลุงเจริญลุงเจริญไปขอโทษก็จบแล้ว <laughs> ลุงเจริญไม่กล้าพูดอะไรมากนะอืมก็คือมุมมองตามมุมอะไรนะมุมอย่างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอย่างคนที่ว่าคนที่ว่าตกทุกข์ได้ยากระกรรมลำบากอะไรเนี่ยเราจะไม่ขอยกตัวอย่างลุงพลนะยกตัวอย่างทั่วไปนะครับ คน ได้ทุกข์ตกยากหรือว่าได้รับความลำบากอะไรมากมายเนี่ยแต่ละคนมองไม่เหมือนกันบางคนก็มองเรื่อง ถ้าเกี่ยวพระพุทธศาสนานะเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมเออมันคงเป็นเวรกรรมของเขาอะไรอย่างโน้นอย่างนี้นะมันก็ ว่ากันไปเออถ้ามองในมุมของไอ้นักจิตวิทยาหรือว่านักแพทย์หรือว่าอะไรเนี่ยที่ว่าเกี่ยวกันเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติเอออย่างโน้นอย่างนี้มันมีคนอีกมากมายที่เป็นแบบนี้เออมองมองในมุมของคนทั่วไปอ่ะบางคนก็ว่าเออเหตุการณ์แบบนี้มีอีกมากมายถ้าฉันจะมาสงสารมานู่นมานี่นะเพราะความความโหดร้ายทารุณหรือความ ผิดความอะไรเนี่ยความดีความชอบความอะไรมันเกิดขึ้นทุกวินาที เพียงแต่มันไม่เป็นข่าว หรือมันเป็นข่าวแต่มันไม่เป็นประเด็นมันเป็นข่าวหรือว่าคนรู้แล้วแต่มันไม่ประเด็นสำคัญมันไม่มีอะไรมาจูงใจสำคัญ ก็มันมองมองได้หลายมุมนะครับบางคนก็ว่าเออเรื่องของเวรกรรมบางคนก็เรื่องของกฎธรรมชาติเออกฎคนเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นคนแล้วมันต้องเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าใครทั้งนั้นก็มีสิทธิ์เจอหมดมัน มันลุงเจริญพูดอะพูดไปน้ำลายก็เหนียวพูดนิดเดียวน้ำลายเหนียวละเออแล้วเมื่อวานลุงลุง อะไรนะ เอฟ ซี ลุงเจริญก็มาคอมเมนต์เยอะแยะเลยลุงเจริญก็อยากอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ลุงเจริญกันเนาะโอเคนะลุงเจริญดูคอมเมนต์ก่อน เออลุงเจริญก็ไม่มีอะไรพูดอ่ะอยากจะพูดอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งๆเหมือนเขาอ่ะมันก็เก่งไม่ได้พูดได้พูดนิดพูดหน่อยก็ช่วยช่วยลุงเจริญดูไปหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวลุงเจริญก็เก่งนะมีคนปลอบใจอย่างเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย เออเดี๋ยว อยากจะวิจารณ์อยากจะอะไรเก่งแช่มชองเหมือนเขาแต่มันไม่ได้อ่ะ ลุงเจริญมันได้แค่นี้เนาะ เออนึกว่านึกว่า ช่วยลุงเจริญนะกดไลค์กดแชร์มั่งก็แล้วกันเดี๋ยวลุงเจริญจะอ่านคอมเมนต์กันนะครับ คอมเมนต์มีเยอะเลยเมื่อวานนะ ในช่องของลุงเจริญ ลุงเจริญจะปิดเสียงก่อน อ่ะ คอมเมนต์มีความคิดเห็นแปดสิบหกความคิดเห็นนะเอออันนี้ช่างแขกช่างแขกแวะมาให้กำลังใจนะครับช่างแขกนี่ก็เป็นช่างเขามีช่องอยู่นะครับเป็นช่างเกี่ยวกับเทคนิคอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับเทคนิคการไฟฟ้าการอะไรเนี่ยถ้าเราซื้อหลอดไฟมาเราติดไม่เป็นหรือว่าซื้อเครื่องอะไรมาเราทำไม่เป็นเราอยากทำเองเนี่ยเข้าไปช่องนี้ได้นะครับช่างแขกเนาะเขา ช่าง ชื่อว่าช่างแขก อ่า จัดให้ช่างแขกจัดให้เข้าไปนะครับแล้วก็มีมุมสวนมุมสวนนี่ก็ปลูกสวนปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยเข้ามา เข้ามาคอมเมนต์ลุงเจริญแล้วก็มากดติดตามลุงเจริญแต่ลุงเจริญยังไม่ได้กดติดตามกลับนะอีกสามวันลุงเจริญจะกดติดตามจากลุงเจริญรู้เทคนิคแล้วนะ ถ้าใครมากดติดตามลุงเจริญนะถ้าลุงเจริญยังไม่กดติดตามกลับนะ ยังไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องกลัวว่าลุงเจริญไม่กดนะอีกสามวันลุงจะกดติดตามถ้าลุงเจริญกดติดตามลุงเจริญบอกจะเม้นไปบอกว่ากดติดตามแล้วนะครับกดไลค์กดติดตามแล้วนะครับนะครับไม่น่าใจเย็นนะเออ YouTube เนี่ยต้องใจเย็นแล้วตามใจเรา Channel ตามใจเรา Channel นี่ก็โอเคเมื่อวานเขาทำอะไรนะ ทำ ปลาอืมไปหาปลาหาผักหาอะไรชาวนาเนี่ยเออเขาจะมีคลิปแบบนี้มาติดเข้าไปติดตามได้นะครับบางทีมีปลายงปลาย่างอะไรนี้ก็ใส่สั่งได้นะครับตามใจเรา Channel แล้วสาวไข่สาวไข่ลาวใต้เออสาวไข่ลาวใต้อืมเนี่ย สวัสดีครับมารับฟังด้วยนะคะลุงเจริญอ่าลุงเจริญก็ดีใจนะสาวไข่มารับฟัง สาวไข่มากดติดตามลุงเจริญแต่ลุงเจริญยังไม่ได้กดติดตามกลับไปนะเดี๋ยวรออีกสามวันนะลุงเจริญรับรอรับข่าวดีจากลุงเจริญนะ <laughs> สวัสดีเจ้าลุงเจริญได้ข้อคิดดีๆมีกำลังใจนี่ออมสินนะออมสินนี่ขาประจำลุงเจริญนะมาฟังลุงเจริญทุกครั้งอ่ะบางทีลุงเจริญพูดอะไรไม่มีอะไรดีหรอกเขามาฟังช่วยเฉยๆ เออ ครับแล้วก็สุนีสุนีโสธิสงสุนีโสธิสงนี่ก็ เอฟ ซี ลุงเจริญเหมือนกันลุงเจริญดีใจมี เอฟ ซี สวัสดีจ้า พูดไม่เก่งเหมือนลุงมงคลเลยนะนี่พูดตรงๆนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญสู้ๆนะใช่แล้วลุงเจริญพูดไม่เก่งลุงเจริญกำลังมา กำลังมาแต่อยู่บ้านนี่นะโอ้ยเก่งกับบ้านลุงเจริญนี่เก่งในบ้านออกนอกบ้านเงียบกิ๊บพูดอะไรไม่เป็นหรอก <laughs> อยู่บ้านมันเก่ง กฤษณาแสงมณีติดตามเช่นเคยค่ะดูลุงเจริญแล้วสบายใจหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนใจบุญค่ะถูกต้องแล้วครับลุงเจริญเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดีนะเออพูดอย่างนั้นแหละครับว่าห้ามพูดห้ามชมตัวเองอาจจะยกหางตัวเอง <laughs> นะน้องกฤษณาพูดนี่ถูกต้องแล้วครับแล้วก็แอมมี่แอมมี่วิถีคนบ้านนี้อยู่ต่างประเทศเนาะครับมีอะไรวิถีคนบ้านอยู่ต่างประเทศมีหิมะมาให้ลุงเจริญดูใช่ไหม มีอะไรก็มาแบ่งปันน่ะนะครับ เออถ้าลุงเจริญจำผิดก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับยังไม่ได้ตอบเม้นเลยนะ แล้ววนิดาวนิดาเวลเวียเมอร์หรือไวเมอร์นะเวลเมอร์ไวเมอร์เออ เออไม่ใช่วนิดาอุรไวรูวูรวิ วูรวิไวเมอร์สมงที่มา <laughs> ให้ดวงใจเออให้ให้ใบหน้าที่มีไอ้รูปหัวใจมาลุงเจริญเยอะแยะเลย แล้วก็บ่าวอัน คนอำนาจ ครับผมได้ ครับผมใช่ครับ รักกันเยอะๆครับอันนี้พูดถึงเรื่องคนเราที่ปู่มหามณีมุนีบอกต้องคนเราต้องรักกันนะเออคนหมู่บ้านกกอกท้องรักกันแล้วลุงเจริญเดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงพันครับปังปังปังครับปังปังปังเด้อครับอันนี้ก็อืมชายพนมนี่ก็ติดตามลุงเจริญประจำเลยลุงเจริญดีใจมีขาประจำนะมีคนมาเม้นตลอดมีคนมาอะไรตลอดนะลุงเจริญก็อืมมันเป็นกำลังใจอะเนาะลุงเจริญแก่แล้วเป็นกำลังใจลุงเจริญบ้างลุงแก่แล้วให้ลุงก่อน นะ สวัสดีจ้าลุงเจริญเพื่อนใหม่จ้าเนี่ยยายแวนยายแวนนวลนะครับยายแวนนวลขอบคุณมากครับที่ติดตามลุงเจริญนะเดี๋ยว ลุงเจริญยังไม่ได้กด subscribe ติดตามนะที่มากดใหม่วันนี้หรือเมื่อวานนะครับลุงเจริญ ต้องรออีกสามวันรักแล้วรอหน่อย <laughs> รักแล้วรอหน่อยนะสวัสดีค่ะ มาฟังด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะมาเป็นลูกค้ากันแล้วค่ะครับผมขอบคุณมากครับนี่เออลุงเจริญเข้าไปดูแล้วนะไปดูในเว็บนะ ไม่แน่ใจว่าทำอาหารหรือเปล่าเนาะเพราะทำอาหารมีหลายเจ้านะครับ หลายเจ้านะถ้ามีอะไรก็ติดตามได้นะครับอินชาคนเมืองเหนือเจ้าคนเมืองเหนือเจ้ายายเวนนะครับทุกทุกที่ลุงเจริญกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะมีช่องนะครับมีช่องทุกคนเลยก็เข้าไปติดตามดูนะครับ บางคนก็ทำสวนผักทำช่างทำโน่นทำนี่ยายแวน แล้วก็อินทิราอินทิราคนเมืองเหนือเจ้าสวัสดีเจ้ามาฟังด้วยค่ะนะเป็นกำลังใจให้นะคะมาเป็นลูกค้ากันแล้วเจ้า <laughs> โอ้นะยังไงแล้วก็อุดหนุนเนาะ อินทราคนเมืองเหนือนะนี่ก็เป็นช่องนะครับเป็นช่องมีอะไรดีๆสาวดอยสตอรี่สาวดอยตะกี้ร้อยสตอรี่เมื่อวานมีมาหลอดมาหลอดมาให้ลุงเจริญน้ำลายไหลเล่นมาหลอดไม่หลอดไปลักมาหลอดเขาก็ถ่ายลงคลิปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็จับได้เออเพื่อนบ้านกันครับลุงเจริญพูดเล่นครับเนาะแล้วยายฮันนี่ยายฮันนี่นี่ก็ขาประจำยายฮันนี่หรือเปล่าที่ว่ามีปลามีอะไรอ่ะ เออมีปลาใช่แล้ว เมื่อกี้พูดผิดใคร พนัสรมไสยสัตว์ไสยสัตว์สวัสดีค่ะลุงเจริญครับสวัสดีครับลุงเจริญมีกำลังใจเยอะแยะมาทุกวันนะเดี๋ยวถ้าเริญถ้าลุงเจริญมีเยอะเยอะลุงเจริญตอบไม่ทั่วอย่าว่าลุงเจริญนะ <laughs> ถ้าลุงเจริญละพูดถึงมีมีเป็นหมื่นเป็นแสนนะเออมีเป็นหมื่น subscribe อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ลุงเจริญตอบทุกคนเลยนะ สาวหวานไอ สาวหวานปากแดงติดตามให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากครับสาวหวานปากแดงนี้ก็มีช่องนะครับอยากรู้ว่ามีอะไรเข้าไปติดตามดูนะครับ นะอีหลาคำแพงอีหลาคำแพงดีจ้าแวะมาเติมกำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณมากครับอีหลาคำแพงนี้ก็มีช่องนะครับ มีช่องมีมีช่องเยอะนะครับสาระดีๆทั้งนั้นเลยดีกว่าลุงเจริญเยอะเลยลุงเจริญไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็พูดพูดเอา subscribe ไปก่อน <laughs> แต่ถ้าใครมีอะไรแนะนำลุงเจริญก็บอกมานะครับสุภาพสมร่างสวัสดีค่ะลุงเจริญตามทุกคลิปค่ะขอบคุณมากนะครับนะนี่บ่าวอันคนอำนาจบ่าวอันคนอำนาจนี่ก็ติดตามลุงเจริญนะบ่าวอันนี่จะมีมี คลิปเนาะมีคลิป น่าจะเป็นคลิปของ ปู่มหามุนีอะไรนี่แหละ ปู่มหามุนีแล้วก็คลิปที่มาที่มา เขาจะตัดคลิปที่ว่ามาให้เราให้เราดูรวบรัดตัดตอนน่ะบางทีบางคลิปอื่นเราไม่มีเวลาดูไงเราต้องทำงานด้วยไงลุงเจริญก็ทำงานด้วยเนี่ยครูรู้เรื่องผักนี่ขาประจำลุงเจริญต้องขอบคุณมากมากครับนี่เป็นช่องนะครับลุงเจริญครูรู้เรื่องผักอยากรู้เรื่องผักอยากรู้อะไรเนี่ยเข้าไปดูเลย เนี่ยเข้าไปดูเขาจะแนะนำมีวิธีการปลูกวิธีอะไรนี่นะครับ แล้วก็ออรามูออรามู ลุงเจริญสวัสดีค่ะอรมูนี่ติดตามน้องแอน Channel ลุงเจริญก็เจอหลายช่องนะเออยังไปเจอช่องอื่นเนี่ยเขามาเราไปดูไลฟ์สดช่องอื่นนะลุงเจริญไม่มีอ่านไม่ทันน่ะเวลาสวัสดีอะไรกันเนี่ยสวัสดีลุงเจริญลุงเจริญมาเห็นทีหลังแล้วยังไม่ได้ตอบเลย <laughs> อย่าหาว่าลุงเจริญไม่ตอบนะลุงเจริญอ่านไม่ทันแล้วก็มันไหลลึบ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 เนี่ยบางทีเต่าข้ามไปมันก็ข้ามหลายอันแล้วก็นี่ก็ใครไม่รู้นี่เอสเนี่ย สร้อยสร้อยจันตาสวัสดีค่ะลุงเจริญอันนี้สายลับอะไรหรือเปล่า <laughs> สายลับแปลงตัวมาเปล่า กาแฟดีจังดูทุกคลิปค่ะดูที่คลิป อ่าขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้ามากดไลค์จ้าสาวมณีนี่สาวมณีลุงก็ลุงเจริญก็ตามทุกคลิปนะเมื่อวานเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งไม่ให้ลุงเจริญดู เขาบอกห้ามดูนะไม่มีสาระลุงเจริญก็ไม่ดูอ่ะดูดูดูครับ ลุงไม่ได้เม้น นม นมสองห้าหนึ่งห้านี่อาจารย์ของลุงเจริญเองแล้วก็ น้อยๆขาประจำสวัสดีค่ะลุงเจริญอ่าคริสคิดเต้าคิดตั้นคิดเต้าคิดเต้าคิดตั้นนะ ขาประจำลุงเจริญเหมือนกันขอบคุณมากนะครับที่ติดตามลุงเจริญแม่สั่งสามาฟังด้วยนะคะ เลสซี่เลสซี่บายวนิดาเกสนะเลสซี่บายวนิดามาฟังด้วยนะคะ ยายน้องมะขามค่านี่ก็ขาประจำลุงเจริญเออครับผม น้ำผึ้งป่าครับสวัสดีค่ะลุงเจริญนะติดตามติดตาม และและ ติดตามแล้วนะคะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะน้อยคนอุดรน้อยคนอุดรนี่ก็ เป็นเป็นช่องที่ฟังเพลงฟังแกทำอะไรสนุกสนุกอะครับ ลุงเจริญก็ชอบดูนะกดเข้าไปดูลุงเจริญจะแนะนำนะคนที่คลิปยังไม่เยอะซับยังไม่ถึงพันเนี่ยต้องออกออกคลิปบ่อยๆเนาะอาจจะช่วยกันดูครับ ออกคลิปบ่อยๆสมชาติขันโมลีสวัสดีครับลุงเจริญนี่ก็ติดตามลุงเจริญเขาบอกลุงเจริญพูดดีมากครับผม น้องแอน Channel ขาประจำน้องแอน Channel ลุงเจริญบางทีไลฟ์สดอ่ะเช้าลุงเจริญยังไม่ตื่นเลยช่วงบ่ายลุงเจริญจะก็ลุงเจริญก็ทำงานก็แวะเข้ามาฟักหนึ่ง ทักเนาะ น้อยอ่าคนอุดรครับนี่กดกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับอุ้ยสิบเก้านาทีแล้วใกล้เวลาแล้วอ่าสุดท้ายนี่ลุงเจริญไม่ได้พูดอะไรเยอะมาอ่านแต่คอมเมนต์แล้วก็มันก็มา อะไรอ่ะ ปู่มหามุนีลุงเจริญมากก็พูดจากใจจริงนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะ สุดท้ายนี่ลุงเจริญก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ อวยพรให้ เอฟ ซี ลุงเจริญเนาะและคนที่มาตามดูลุงเจริญเนี่ย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำอำนาจรัตนไตร พระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ลุงเจริญนับตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้พบแต่สิ่งดีชีวิตร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงพบแต่คนดีๆพบแต่สิ่งดีๆนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ